ปี้น้องผิดกั๋น เหมือนผ้าฟันน้ำ อย่าขันผูกมันตื้อเวร เปอะเปิกนาน น้ำหากปาเป๋น เอาน้ำใส่เย็น ซ่วยเปอะจิ่งเสี้ยง ปี้น้องผิดกั๋นเหมือนเหล็กขี้เมียง เต๋มฝนแล้วหากตึงมี หื้อน้องฮัก ก้อยอดขันตี แป๋งใจ๋ดีๆ ดั่งน้ำตังห้าง หายเสียอ่อนจั่งดีเมื่อหลัง หุมมีมาปะละ อย่าตื้อใผดี อย่าติใผจ๊า จั่งเป๋นเมฆฟ้าป่ามัว ก้อยอยู่ต๋ามน้ำ ก้อยตำต๋ามตู น้ำเปียงใด ดอกบัวเปียงอั้น จึงจักสมเน่อจมกู้ฟัน เจื้อนั้นหากสมควร หื้อนายฮ่ำปิด ฮ่ำเปิงหันหวน ต๋ามขบวนปี้ไข่ถี่ถ้อย หื้อแป๋งใจ๋หวานเป้ตานก้นอ้อย สุนใส่เตยมธุอโกธา อย่าหื้อเกิดปุร้อน เกิดหื้อบรรเตาปี้ฝูงน้อง แม่ป้องแขนลาว เมื่อตักสอนเปา นั่งนิดแอบใก้ หำพันสอนเมื่อนอนปังเตย แม่ต๋ามันนายเติกเมอะ เจ้าสีบัวตอง เจื้อลองกึ๊ดเต๊อะ ยามก่อนกี้เหมือนมีปี้ฝูงน้อง แก้วจอบน้ำปี๋ หลายวาตีตักเตือนบ่ห้าม หลายวาตีตักเตือนบ่ห้ามแลนายเฮย